โอเค อันนี้เป็นทริคการจำอย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่ 100%じゃないนะ 100%じゃないですよ 100%じゃないですよ ไม่ใช่ 100% นะ มันมีข้อยกเว้นอยู่ โอเค ต่อไป はち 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 นะ เลข 8 นะ ต่อไปเลข 9 เหมือนเดิมเลย เลข 9 มี 2 เสียงนะจ๊ะ เลข 9 มี 2 เสียงก็คือ ถ้าอยู่เดียวๆ จะเป็น คิว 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 ตัว คิว ตัวเนี้ยมันไม่ใช่คออิวอคิวนะทุกคน มันบ่ใช่คออิวอคิวนะ มันคือเสียงคิ คิ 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 ทุกคนรู้จักเสียงคิ คิไหม อ่ะ กลับมาที่ตัวตารางอันนี้ ตารางเนี้ยมันจะมีตัวเสียงควบอยู่ เสียงควบตัวนี้เห็นไหม เสียงควบยะ ยุ โย เล็กนะคะ ตัวคิคือไหน เคีย คิ เคีย คิ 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 อันนี้เสียงสั้น คิ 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 นะ แต่อันนี้มันเสียงยาวเพราะมีตัว U มาอีกตัวหนึ่ง ตัว U คือตัวอุอีกตัวหนึ่งนะ มันก็เลยแทนที่จะออกเสียงว่าคิเฉยๆ มันจะกลายเป็นคิ